ความเป็นไปได้แบบไหนข้อมูลความจริงมันคืออะไรไม่ใช่คุณคิดอะไรมาคุณก็พูดส่งเดชไปเรื่อยเปื่อย เลอะเทอะลูกสาวผมสิบขวบเดินมาถามบอกว่าเนี่ยดูในทวิตเตอร์มาบอกป้าป้าเขาคิดได้เนาะ ถามว่าคุณตอบคำถามเด็กสิบขวบยังไงวะ ฮะ คุณจะตอบคำถามเด็กสิบขวบยังไงว่าคุณคิดอะไรทฤษฎีคุณแต่ละอย่างเนี่ย พูดหยาบๆเลยส้นมาก ในอู่มีกล้องวงจรปิดจริงครับเนี่ยประเด็นที่หนึ่งนะในอู่มันมีกล้องวงจรปิดจริงแต่มันเสียมาห้าหกปีแล้วมันไม่ได้เพิ่งเสีย ยังอยู่สภาพเดิมกล้องก็ยังติดอยู่เออถ้าผมจะเอาออกผมจะเก็บหลักฐานไว้ ทำอะไร ผมก็เอาออกไปแล้ว ถูกไหม มาดู อย่าเห่าอยู่บ้านออกมาดู มาดูเนี่ย เอ็น บี ซี เนี่ยเข้ามาดูเลยกล้องเนี่ยนักข่าวก็ถ่ายคลิปไปแล้วภาพก็มีทุกอย่างก็มี